กำในอ่อนกันยกมือไหวพระเจ้าเนาะ ตามดีตราต่อเจ้า ที่ข้า ย้อนผู้สอกันต่อ ตามดีสังขาต่อเจ้า ที่ข้า อาตาอิมายา ปฏิปติยา จาติจารา จาติมรณามา ปาริมุเสกดามี กอเป เฮาคา ไหลคัดใจโจซา นางภาวนา อาทุสัมมาทา วิปัสสนา ขึงอาบจอมเอา โลกุตระตรา ไอ้จ้างหลีแม่นาน เฮาคา ตักเตลายพ้นลอดเส เพสาตี อันเฮาคา เลยข้าใจโจซา นางภาวนาอาทุสัมมาทา วิปัสสนา กรรมฐานนาย เพสาตี ลองเตสันเทโคจองอยู่ในตองเพสาลาลองเกลองทอ อุณาตาโม เพพชาที ลองยอกา เวทนาเนกซาเพมรณา ลองรู้หายตายกว่าทุกข้าขันใจหลงเสือนาน ตะกวยเตลาย ออกปุ้นหลอดเส อำห้างตีคายาว สาธุสา ธุ กุศลนามูล อันเอาคา ไหลมาหอดมาถือเปลี่ยนกวนมา จัดไหลบ้านไหลก็ ย้อนเนอลายเปลี่ยนกวนหลีเปลี่ยนผีแม
เป็น่ปีแมน
อานำมีนาน
อานามีนาน
อย่าเปียไหลหู
อย่าปีลายหู
อานำหูนาน
อานาโมนาน
อย่าเปียไหลม
อย่าปีลายมี
ี ย้อนเฮลาย
ยานไฮลาย
มีเซงเซง
มีเสียงเสียง
ผู้เซงเซ
ผู้เสียงเสียง
ง มีเหลือเบิน
มีเลอเปิน
ผู้เหลือเบิน
คู่เลอเปิน
ผู้จัดกูบาน
ผู้จัดกูปาน
เสกามติคา
เสกรรมเดคา
กุศลนามูล
กุศลนาว
อันเอาคา
อันเฮาคา
ไหลมาหอดมาถือ
ไหลมาวัดมาถึง
ไหลมาหูมาหาน
ไหลมาหูมาหา
ไหลมาไหวมาสา
ไหลมาไหวมาสา
ไหลมาหลู่มาตานเป็นทางหลีกุศลคา
ไหลมาหลวมาตา เป็นตั้งแต่กุศลค่ะ
ส่งไหวหอดปานถึง
ส่งไว้วัดวันถึง
แม่พ่อเจ้าเกซู
เมวะเจ้าเกจู
อันมีอยู่ในเมืองโกน
อันมีอยู่ในเมืองกุน
อันกูสุดกามเชงมูล
อันสุดคำเชียงบุญ
สราเจ้าเกซ
เสียเจ้าเกจู
ู อันมีอยู่ในเมืองโกน
อันมีอยู่ในเมืองกุน
อันสุดกามเชงมูล
อันสุดคำเชียงบุญ
พี่น้องเสื้อจาด
พี่น้องเจ้าจ้า
ลูกหลานดังเสง อันมีอยู่ในเมืองโกน
อันมีอยู่ในเมืองกุน
อันสุดกาบเชง
อัน สุดก่อนเสีย
ก็เลยถาม
ส่ง
ไปฮอดปานถึง
ส่งไปฮอดปานถึง
ผีแม่
ผีดีผีแม่
ผีไปศาสนา
ผีไปศาสนา
จ้องเจตาวง
จ้องเจตาวง เฮาจะกันตังหมากไม้หมากตอกแล้วนั่นแหละ เอามาอ่อยลิง
ได้ไหลหาในเป็น ในวางจองเจตวุนใน เลี้ยงอันมีอยู่ที่ในเป็นเลี้ยงปล่อยเพหำเพไผ่ยามเกามันก็อยู่ซ้อมตามสภาวะ พอไผมาไหว้พระมาต่างซ้อมต่อในก็มาจูนปั่นเลี้ยงจะในอะไรกินอ่ะ ไปกินเขาซ้อมต่อในวางจอง <coughs> บริเวณ ในวางจองปราเวนจอง เว จองเจตวนาเจตวนาอารามหาหนุ่มนั่นเป็นน้ำบ่อเมื่อไกลหันกำหนึ่งเอา เฮาไหวพลาตีจองเสตวนยาวในโจกันกว่าส่วนเป้าหลุมปะเนียใน นะเฮาเรียกว่าส่วนเป้าหลุมปะเนีย กะหาไว้ตีเกิดตีเป็นพระเปลี่ยนเจ้ากะซ้อมตั้งเลยกะยา แม่กะลาเขาติ่งหมอน้ำเขาที่เฮ็ดปล่อยซ้อนน้ำหาไหน ไว้ซ่อมนอนตุนไม้หย่องตุนไม้หิมตางตุนไม้หย่องหิมตางเนี่ยตักน้ำเนี่ยก็ซ้อน เฮาหาสาดกาสาดเป เพียวหอดกลางตาง ทุกเอาเข้าพักอันเฮาหุงมานั่น พอเขาออกตางไหน ว่าเด็กกินข้าวซ้อมตังว่านั่นมันหาตีไว้นะมันมีแสงเข้าแสงพัก มันมีแสงจัปตีเขา แสง รูตีใช่ไหมไว้น่ะมีข้าวมนกะลาอันเป็นแคบตะปับโคน้ำมันฮือหางไผ่ละลายฮือมีเขาฉะนั้นอ่ะเฮาหาแน่มกินไหล ไหลหูเอาตีจ้องอันเฮานอนนั่นแหละใส่ หม้อ ใส่ตึกน้ำ ให้แหละเตียว กลางเผิงมันแผวบ่พยอดกลางตั้งเนี่ยกิ่งกินข้าว กินเปี้ยนเนี่ยก็ ตักเอามาแจกบันกันสังฆาเขากินเย้าสถานมาจอมก็ซ้ำกินจอมเอเนี่ย เฮากะไว้พระหากุศลน้ำบุญวานั่น ตาเดไลเปียวนาจอนานมันมีมันเดไลกุศลน้ำไลบุญน้ำก็ ผู้แสวงบุญเนี่ยรู้ ผู้แสวงหาบุญเนี่ยนะ เฮาแสวงหาบุญกุศล ตาเดียไรเปียวเนี่ยมี มันมีตี้เปียว มันมีตี้เปียว มันมีตี้ไหลกุศลนาบุญก้อย ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย กวนกะไหว้พระเนี่ยก็พองฮู้ ถามว่ามันตี้เปียว เพื่อกะถึงตี้เมืองอินเดียก็หันอันดีก้อยนะ อันจะ อันหลีหรูหลีตวยเนี่ยของมันมีแน่นอน เฮาก็หาตี้พระเป๋นเจ้าอยู่ ตี้พระเป๋นเจ้าอยู่กูปอกเนี่ยมันเป๋นป่าเถื่อนนะ มันเป๋นอันเก่าอันหมอน ไหลตวยของเก่าของหมอนก็ยาว นั่นน่ะ ตี้พระเป๋นเจ้าเฮา เมื่อพองยามเป๋นเจ้าสิทธัตถะนั้น มันเจ้าเกิดพวาตี้ไหนเอา ฐานะตี้พระเป๋นเจ้าเฮาเกิด เปิ้นฮ้องว่าสวนเปาลุมปีนีว่า สวนเปาลุมปีนีในมีแก่ก๋างเมืองเตวตาหะและกัปปิลวัตถุ เมืองเตวตาหะเนี่ยเป๋นเมืองของสรีมหามายาและนางปชาปติโกตมีว่า เรื่องเมืองเตวตาหะ เมืองกัปปิลวัตถุนี่เป๋นเมืองสุโธทนะ พระเป๋นเจ้าเฮาในเกิดตี้ไหนเอา ฐานะตี้พระเป๋นเจ้าเฮาเกิด เมื่อพองยามมาเตสันเตอยู่ในต๊องแม่นางมหามายาในไหล 10 เดือนเต็ม นางสรีมหามายาในย้อนเอาขว้างเจ้าโผ ตี้เมื่อแหล่กั๋นโตป้อแม่ อ้างเมื่อเกิดลูกอ่อนตี้เฮือนป้อแม่ อำตันถึงเฮือน อำตันถึงเมืองกะเตวตาหะ ฮอดแผวตี้สวนเปาลุมปนี พระเป๋นเจ้าพอเกิดตี้ไหนเอา พระเป๋นเจ้าเฮาเจ้าสิทธัตถะนี้เกิดตี้ไหนเอา ตี้เจ้าสิทธัตถะเกิดเนี่ยเปิ้นต้องหางหมากหินไว้อันไหน ปุ่งหางเจ้าสิทธัตถะเกิดมีอยู่ใต้นั้น อันนั้นเป๋นของเก่าแจ๊ดๆ อันนั้น นางมหามายาจุกงำกิ่งไม้เปา นางเตวดาเขาซ้ำไปหิมนั่นน่ะ อันมีหิมเตียนนั่นเป๋นเจ้าสิทธัตถะอ่อนเกิดมา ฐานะตี้เจ้าสิทธัตถะเกิดได้ ขุนหอคำ สิริธรรมโสกะ ปักหลักหมากหินไว้อันไหน หลักหมากหิน ขุนหอคำ สิริธรรมโสกะ อันนั้นสัมปีธาตุกองมู จะปานเขามาก่อตั้งไว้ว่า ในมันมีหางหนหางหมากหินอันเจ้าสิทธัตถะเกิดว่านั่นน่ะ ในเป๋นหลักหมากหินตี้มัดตองมีตั๋วหลีกไว้อันไหนนะ จารีตหมากหินตองไว้ว่า ขุนหอคำสิริธรรมโสกะมาไหว้พระฮอดถึงตี้ไหน ไหลฮู้หันว่าเป๋นตี้โคตมะพระเป๋นเจ้าเฮาเกิดไหน ต้องหลีกหมากหินไว้ อันนี้เฮาโจ้กั๋นแหล่ยาวตี้สวนเปาลุมปนี แหล่เจหมดยาวไหน โจ้กั๋นคืนกะตวย ลอยเอเวอเรสต์ ตี้กัตมันตู แผวก๋างตาง เมืองกัตมันตูเนี่ยเป๋นเมืองหลวงของเมืองเนปาล เมืองเนปาลเนี่ย เมืองหลวงเขาเป็นกัดมันตู เป็นเมืองน้ำแข็งก้อยๆอะนะ เพราะว่าเจ๊กลอยสูงแต่ไรก็เป็นลอยน้ำแข็งสูงกับแล้วนะ เฮาหากับแผวตี้กัดมันตู ในฮอดแผวกลางตางอะนะ ฮอดแผวกลางตาง กำมาเฮาได้เลยกะแหล่ในเวงกัดมันตูยาวไหน ตี้ไหลโจ้กันกะตวยลอยน้ำแข็ง ในกลางตางในเป็นลอยวางกะป่า เขาวงกต หนตางอันลุกตี้สวนเปาลุงมาเนี่ยก็ถึงกัดมันตูในเขาในลอยวงกต เขาวงกตลอยวางกะป่าว่านั่น ขึ้นจอมห้วยจอมลอย ขึ้นจอมน้ำติ๊กๆอะ ต่อไปถึงตี้จิกลอยปู้นน่ะนะ ตี้จิกลอยนั่น มันเป็นทุ่งปางเป้งไว้ ทุ่งปางเป้งก็ไว้นั่นก็เป็นตี้เปิ้นตั้งเมืองกำเหลียวอะ เมืองกัดมันตู เป็นในของ เป็นนิปอเขาอยู่ก็ <coughs>